มีมุมมองอย่างไรกับตรรกะป่วยๆของคนคอมเมนต์ ขอบคุณคำถามในไลน์นะคะ ก็คือสำหรับตัวครูนะ มนุษย์เราอะค่ะ เติบโตมาแต่ละเผ่าพันธุ์ แต่ละสังคม แต่ละพ่อแม่เนี่ย ไม่เหมือนกันนะคะเติบโตมาไม่เหมือนกัน การเสพ การใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะบนโลกนี้ไม่มีผิดไม่มีถูก มันมีแต่ผลของการกระทำความคิดเราเท่านั้นเองเนาะ ทีนี้คำถามว่าแบบไหนล่ะที่สำหรับครูหรือมาเม้นช่องครูแล้วครูมองว่าเขาป่วยครูวัดจากความสุขของชีวิต ความมีตัวตน ความชัดเจนของชีวิตอะค่ะ คนที่มีความสุข คนที่ไม่โกหกปิ้นป้อนตะล่อนตอแหล คนที่ตรงไปตรงมา ชัดเจนกับการใช้ชีวิต คนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความสุขอะครูวัดคนจากความสุขอะค่ะ คนที่มีความสุขก็คือไม่ต้องปกปิด เป็นอย่างเงี้ย นึกออกว่าก็ไม่เห็นต้องพระอาทิตย์ก็เป็นพระอาทิตย์ของมัน จะอะไรยังไง ฉันก็เป็นพระอาทิตย์ อ่า พระจันทร์มันก็เป็นพระจันทร์ของมัน เพราะฉะนั้น อ่าสำหรับครูนะคะ ตรรกะป่วยหรือไม่ป่วยครูวัดจากไปดูช่องก่อนนะช่องนั้นเป็นช่องที่ชัดเจน ไม่มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็ตัวของเจ้าของช่องเนี่ยมีความเป็นตัวตนอย่างมากๆแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขไม่กระล่อนปิ้นป้อนตอแหลนึกออกปะเป็นคนคบได้อะเพราะฉะนั้นคนที่คบได้เวลาเขาอาจจะพูดคำพูดที่แรงอะ แต่มันเป็นภาษาที่ชัดเจนกับตัวเขาเองอะค่ะตรรกะของเขาก็คือเขาเป็นคนที่มีความสุขกับกิริยาบถนั้นๆนะคะ ส่วนคนที่ตรรกะป่วยๆสำหรับครูก็อาจจะเป็นแบบ account ปลอม ไม่มีตัวตนแต่ก็ไม่ชัดเจนกับตัวเอง หรือชีวิตก็ยังอยู่กับเป็นมนุษย์สังคมอะก็คือมีฉันจะมีความสุขหรือฉันจะมีค่าก็ต่อเมื่อสังคมชมฉันหรือให้คุณค่าฉันเท่านั้นอะไรเงี้ย แบบนี้เขาเรียกว่าตรรกะป่วยๆ เพราะเราไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเราหรือพึ่งพิงอะไรในตัวเองได้เลยแม้แต่ความรู้สึกอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรรกะป่วยๆสำหรับครูนะ ครูคิดว่าใครก็ตามที่คอมเมนต์อะต่อให้ช่องนั้นเป็นช่องที่ ชัดเจนนะ คือมีตัวตน มีชื่อมีนามจริง แต่ว่าเข้าไปดูข้อมูลความเป็นเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงอะไรเงี้ย แสดงว่าคนเนี้ยมันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องปกป้องปกปิดอะไรในชีวิตเรา ถ้าเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่โกหก ไม่ตอแหล ไม่ไม่สร้างภาพอะจริงป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็แค่นั้นเองอะค่ะ ตรรกะป่วยๆสำหรับครูก็คือ คนที่ไม่ชัดเจนหรือไม่มีตัวตนหรือไม่มีความสุขอะคนกลุ่มนี้ครูเรียกว่าเขาอาจจะป่วยหรือเขาอาจจะไม่มีความสุข แต่คนที่จิตดีจะมีความสุขทุกกิริยาบถค่ะ